เมงูมิอาจไม่ตื่นขึ้นมาแล้วจาก spoil หลุดมหาเวทย์ผนึกมารตอนที่ 251 เราก็ได้เห็นสภาพจิตใจของเมงูมิในปัจจุบันกันแล้วนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะกู่ไม่กลับแล้วหรือเปล่าก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงสภาพจิตใจของเมงูมิในปัจจุบันกันว่าทำไมมันถึงแบบย่ำแย่ตกต่ำได้ถึงขนาดนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทย์ผนึกมารสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเราจะมาพูดถึง topic หนึ่งจาก spoil หลุดมังงะตอนที่ 251 ก็คือประเด็นเกี่ยวกับเมงูมิในตอน 251 เนี่ยก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญในการช่วยเมงูมิออกมานะครับไม่ใช่เป็นการช่วยออกมาคือเป็นการกำจัดสุคุนะไปในตัวถ้าเกิดว่าช่วยเมงูมิได้สุคุนะก็จะถูกกำจัดไปในตัวนั่นเองเพราะว่าตอนนี้สุคุนะอยู่ในร่างของเมงูมิแต่ว่าจิตใจของเมงูมิมันถูกสะกดแล้วก็หลับไหลอยู่ภายในนั่นเองทำให้สุคุนะกลายเป็นคนควบคุมร่างซึ่งแผนการการต่อสู้ของพวกพระเอกเนี่ยหลักๆเลยนอกจากจัดการสุคุนะแล้วก็คือช่วยเมงูมิซึ่งการจัดการสุคุนะอย่างเดียวเนี่ยมันก็มีความยากในระดับที่แบบสูงมากๆแล้วใช่ไหมแต่ว่าการจัดการสุคุนะแล้วก็ช่วยเมงูมิไปด้วยมันก็มีความยากเพิ่มขึ้นแบบหลายระดับมากๆซึ่งพวกเขาก็ได้หาวิธีการต่างๆนานาในการช่วยเมงูมินะครับตั้งแต่ที่โกโจสู้กับสุคุนะโกโจบอกว่าแค่อัดสุคุนะให้แบบมันเละก่อนค่อยคิดวิธีช่วยเมงูมิแต่ว่าทางกลุ่มนักคุณไสยที่สังเกตการการต่อสู้ของสุคุนะมาตลอดเนี่ยพวกเขาก็คิดวิธีแล้วนะครับว่าจะทำยังไงให้ช่วยเมงูมิซึ่งตอนนี้เราก็ได้รู้2วิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยได้ทดลองใช้แล้วแต่ไม่สำเร็จก็คือการให้ฮิกุรุมะที่มีดาบเพชฌฆาตฟันเข้าที่ดวงวิญญาณของสุคุนะเพื่อกำจัดดวงวิญญาณของสุคุนะจากนั้นเมงูมิก็จะกลับมาแต่สุดท้ายทนายความฮิกุรุมะก็ถูกสุคุนะจัดการไปนะครับส่วนวิธีที่2เนี่ยก็คือในตอน 250 ที่ได้มีการหลุดออกมาเลยก็คือให้โยตะใช้พลังของนางฟ้าที่เขาได้ก๊อปปี้มาโจมตีใส่สุคุนะจากนั้นก็ให้ยูจิที่มีความสามารถบางอย่างในการโจมตีเข้าที่ดวงวิญญาณและสามารถจำเพาะแยกแยะดวงวิญญาณของสุคุนะกับเมงูมิได้นะครับให้ยูจิเข้าไปสัมผัสถึงตัวแก่นวิญญาณของเมงูมิประมาณนี้นะแล้วก็เข้าไปปลุกเมงูมิที่หลับไหลอยู่ให้ตื่นขึ้นแต่ผลตอบรับที่เมงูมิให้กลับมาเนี่ยเมงูมิบอกว่าไม่เอาแล้วฉันไม่ไหวแล้วไม่อยากมีชีวิตต่อไปแล้วซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนช็อกนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีความพยายามกันแบบหนักมากๆโยตะแบบโดนฟันเละนะครับกว่าจะสามารถเปิดช่องโหว่ในการใช้พลังของนางฟ้าโจมตีสุคุนะยูจิก็สาหัสฮิกุรุมะก็เหมือนโดนโจมตีจนตายคือทุกคนเสี่ยงชีวิตคิดแผนการในการช่วยเมงูมิออกมานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดตรงต้องช่วยเมงูมิเนี่ยมันอาจจะหาวิธีในการฆ่าสุคุนะได้ง่ายกว่านี้ก็ได้ซึ่งพอบทมันมาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เมงูมิกลายเป็นเหมือนแบบเด็กงี่เง่านะครับผมคนอ่านหลายคนผมเห็นแบบเยอะมากๆตอนนี้ที่กำลังบอกว่าเมงูมิเนี่ยมันเห็นแก่ตัวเหลือเกินมันแบบไม่เอาเพื่อนเลยคือเข้าใจว่าเมงูมิมันเจออะไรมาสภาพจิตใจมันตกต่ำขนาดไหนแต่ว่า ทุกคนเนี่ยก็พยายามจะช่วยเมงุมิแบบสุดชีวิตเมงุมิก็น่าจะเห็นถึงความพยายามของทุกคนหรือเปล่าแต่ว่าทำไมเมงุมิกลับตอบแบบเขาไม่อยากมีชีวิตแล้วเขาไม่เอาแล้วแล้วก็ไม่สนใจใครเลยนะครับนอนหลับไหลอยู่คนเดียวซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงต้นเหตุเลยนะครับว่าทำไมเมงุมิถึงจิตใจแตกสลายแล้วก็อธิบายเหตุผลต่างๆนะครับเพื่อแบบเหมือนเข้าข้างเมงุมินิดหน่อยนะครับเผื่อทุกคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกแบบเข้าใจเมงุมิบ้างว่าทำไมเมงุมิในปัจจุบันถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้ย้อนกลับไปในมังงะตอน212ในตอนนั้นเป็นตอนที่เมงุมิถูกสุคุนะยึดร่างจริงๆแล้วสุคุนะเล็งเห็นความสามารถบางอย่างในตัวเมงุมิมานานแล้วนะครับก็คือเมงุมิมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งเพียงพอในการเป็นภาชนะให้กับสุคุนะได้แต่สุคุนะคิดว่าถ้าเกิดเขาจะย้ายไปอยู่กับเมงุมิตั้งแต่แรกเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จนะครับมันอาจจะเป็นเหมือนแบบยูจิอะคือเข้าไปแล้วก็เหมือนกลายเป็นกรงขังเขาเอาไว้สุคุนะก็เลยรอพักฟื้นพลังของตัวเองเนี่ยระหว่างอยู่ในร่างยูจินะครับแล้วก็รอโอกาสที่เมงุมิจะจิตใจแตกสลายสุคุนะคิดว่าในตอนนั้นแหละมันจะทำให้เขาสามารถเข้าไปในร่างเมงุมิและไม่ถูกเมงุมิครอบงำแต่ว่าเป็นคนครอบงำเมงุมิแทนซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้นก็คือเมงุมิอยากช่วยพี่สาวตัวเองออกจากเกมคัดออกมากๆนะครับแล้วก็กำลังจะทำได้สำเร็จแล้วแต่ทว่าในตอนนั้นเองพี่สาวเมงุมิไม่ได้อยู่ในร่างกายนั้นแล้วนะครับเพราะมันมีอีกหนึ่งคนที่เข้ามายึดครองร่างกายพี่สาวเมงุมิก็คือโยโรสุผู้ที่อวตารกลับมาจากอดีตซึ่งโยโรสุก็รอโอกาสนี้เหมือนกันนะครับในการเปิดเผยร่างกายที่แท้จริงซึ่งโยโรสุเปิดเผยต่อหน้าเมงุมิเลยยึดร่างพี่สาวเมงุมิไปแล้วซึ่งพี่สาวเนี่ยก็เป็นคนที่เมงุมิพยายามจะช่วยมาตลอดแต่สุดท้ายก็ช่วยได้ไม่สำเร็จในตอนนั้นมันก็เลยทำให้จิตใจของเมงุมิเนี่ยพังทลายนะครับยังไม่ถึงกับแตกสลายไม่มีชิ้นดีแต่มันก็แบบย่ำแย่ตกต่ำสุดๆสุคุนะเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ที่นิ้วแล้วก็จับยัดใส่ปากเมงุมิจากนั้นสุคุนะก็สามารถเข้าไปครอบงำร่างกายเมงุมิได้แต่ว่าในตอนแรกสุคุนะยังไม่ได้เป็นเจ้าของร่างโดยสมบูรณ์ในตอนนั้นเมงุมิยังมีการขัดขืนจากภายในอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการกดพลังของสุคุนะไม่ให้ออกมาใช้แบบเต็มที่หรืออะไรต่างๆทำให้สุคุนะไม่สามารถใช้ร่างกายได้แบบเต็มที่มันก็เลยทำให้สุคุนะคิดว่าแค่นี้มันยังไม่พอในการกดจิตวิญญาณของเมงุมิมันต้องมากกว่านี้และวิธีนั้นก็คือพิธีกรรมอาบน้ำนั่นเองซึ่งพิธีกรรมอาบน้ำเป็นพิธีกรรมที่สุคุนะได้สั่งงานให้กับอุราเมะเตรียมการไว้ก่อนหน้านั้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพื่อรอวันสุคุนะกลับมาจะได้เข้าพิธีกรรมอาบน้ำเลยพิธีกรรมอาบน้ำเป็นพิธีกรรมที่สุคุนะต้องลงไปแช่ในบ่อน้ำที่เป็นแบบคัดสรรมาจากเลือดของวิญญาณคำสาปแล้วก็แมลงมีพิษสัตว์ร้ายอะไรประมาณนี้ซึ่งก็แช่แบบ10 เดือน 10 วันนะครับแต่เหมือนว่าสุคุนะจะไม่ได้แช่นานขนาดนั้นซึ่งเป้าหมายเนี่ยก็เพื่อเป็นการกดจิตวิญญาณของเมงุมิให้ดำดิ่งลงไปเยอะยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปลุกความชั่วร้ายขึ้นมาหลังจากสุคุนะทำพิธีกรรมอาบน้ำเสร็จมันก็ยังไม่ได้กดวิญญาณของเมงุมิแบบสมบูรณ์ 100% อ่ะคือสุคุนะมันก็สัมผัสได้ว่ามันยังมีบางอย่างที่ทำให้จิตใจเมงุมิยังไม่จมดิ่งถึงขั้นสุดและสิ่งนั้นก็คือฟุชิงโรซึมิคิหรือว่าพี่สาวของเมงุมินั่นเองซึ่งตรงนี้คิดว่าสุคุนะมันก็น่าจะได้รู้จากการเข้ามาอยู่ในร่างของเมงุมิเนาะก็น่าจะสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เมงุมิให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือพี่สาวสุคุนะก็เลยได้ไป สู้กับคนที่มาอวตารร่างพี่สาวของเมงุมิก็คือโยโรสุแล้วก็จัดการฆ่าโยโรสุไปซึ่งเมื่อโยโรสุตายก็เท่ากับพี่สาวเมงุมิก็ตายไปด้วยนะครับและเท่านั้นยังไม่พอสุคุนะยังใช้ใบหน้าของเมงุมิในการฆ่าพี่สาวเมงุมิอีกซึ่งหลังจากที่พี่สาวเมงุมิโดนจัดการไปแล้วจิตใจของเมงุมิเขาเนี่ยคือมันดำดิ่งแบบลึกสุดๆนะครับแล้วก็นอนหลับไม่เอาอะไรแล้วอย่างที่เราเห็นกันจนถึงปัจจุบันเลยนั่นเองซึ่งถ้าเกิดมองในมุมมองของเมงุมิในปัจจุบันมันก็พอเข้าใจได้อยู่นะครับแบบฆ่าพี่สาวตัวเองด้วยใบหน้าของตัวเองใช่ไหมอย่างยูจิก็เคยเกิดเหตุการณ์หรือว่าความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันก็คือในตอนที่สุคุนะใช้ร่างยูจิฆ่าสังหารคนในภาคชิบูย่าในตอนนั้นยูจิก็รู้สึกไม่อยากมีชีวิตต่อไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาควรจะตายเมงุมิก็คงจะรู้สึกอะไรประมาณนั้นเหมือนกันนะครับแต่ที่มันต่างกันเนี่ยก็คือแบบความคิดของยูจิกับเมงุมิมันตรงข้ามกันอยู่แล้วคือปรัชญาในการช่วยคนของทั้งสองคนอ่ะมันแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยของยูจิเขาจะช่วยทุกคนที่เขาสามารถช่วยได้ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือคนไม่รู้จักใครก็ตามที่ยูจิสามารถเข้าไปช่วยได้เขาจะช่วยหมดแต่เมงุมิต่างออกไปเมงุมิอยากจะช่วยเฉพาะคนที่เขารู้สึกว่าควรได้รับการช่วยเหลือหรือคนที่เขาอยากจะช่วยเท่านั้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวพี่สาวของเขาอย่างซึมิคินะครับเมงุมิเนี่ยค่อนข้างจะรักซึมิคิมากๆแล้วก็รู้สึกว่าซึมิคิไม่ควรจะเจอแบบกับเรื่องร้ายๆที่จู่ๆก็กลายเป็นเหมือนเจ้าหญิงนิทราหลับไปเราก็เลยเห็นมาตลอดนะครับว่าเมงุมิพยายามจะช่วยพี่สาวไขปริศนาว่าทำไมพี่สาวตัวเองถึงหลับไหลไปแม้ว่าจะเสี่ยงชีวิตตัวเองก็ตามแต่ว่าก็พยายามจะช่วยพี่สาวตลอดนะครับจนรู้ต้นตอแล้วว่ามันอยู่ในภาคเกมคัดออกเนี่ยแหละมันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพี่สาวตัวเองเราจะเห็นว่าในภาคเกมคัดออกเนี่ยการต่อสู้ต่างๆคือเมงุมิจะไม่สนอะไรเลยนะครับคือเขาค่อนข้างจะโหดมากๆแม้จะต้องฆ่าคนเขาก็พร้อมจะฆ่านะครับอย่างในตอนที่ไปเจอกับพวกเล็กจี้อะไรพวกนี้คือเมงุมิยังเดือดเลยเพราะสิ่งเดียวที่เมงุมิมาอยู่ในเกมคัดออกเนี่ยก็คือการช่วยพี่สาวตัวเองแต่ในเมื่อพี่สาวของตัวเองที่เขาพยายามจะช่วยเหลือมาตลอดถูกฆ่าตายไปด้วยน้ำมือของเขาเองถึงแม้ว่าไม่ใช่ตัวเขาเป็นคนฆ่าแต่ว่าร่างกายของเขาเป็นคนฆ่ามันก็เลยทำให้เมงุมิมีความสิ้นหวังถึงขีดสุดนะครับในการมีชีวิตอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าเมงุมิไม่เหมือนกับยูจิยูจิพร้อมจะช่วยทุกคนแต่เมงุมิเขาอยากจะช่วยเฉพาะคนที่เขาต้องการจะช่วยและในปัจจุบันคนที่เขาต้องการจะช่วยมากที่สุดอย่างพี่สาวของเขาอะได้ตายไปแล้วดังนั้นผมคิดว่าในความคิดของเมงุมิในตอนนี้อาจจะคิดประมาณว่าดังนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องตื่นขึ้นมาเพื่อช่วยใครแล้วเพราะว่าคนที่เขาอยากช่วยอะมันไม่มีแล้วผมคิดว่าเมงุมิในปัจจุบันมันน่าจะ feel ประมาณนี้คือแบบไม่รู้จะตื่นขึ้นมาทำไมแต่มันก็ดูเห็นแก่ตัวจริงๆนั่นแหละครับเพราะว่าทุกคนก็พยายามจะเสี่ยงชีวิตช่วยเขาผมคิดว่าเมงุมิน่าจะรับรู้ได้แหละว่าทุกคนอะพยายามกว่าที่จะเข้าไปหาเขาได้แล้วก็ไปปลุกเขาให้ตื่นขึ้นเมงุมิน่าจะรับรู้ได้แหละว่ามันยากมากๆแต่ในเมื่อจิตใจมันแตกสลายไปแล้วอะคือสุคุนะบอกว่าเมงุมิจิตใจแตกสลายโดยสมบูรณ์คือมันก็ต้องแบบเละจริงๆจนกู่ไม่กลับอะไรประมาณนี้แค่ยูจิเข้าไปบอกให้เมงุมิตื่นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องยากมากที่เมงุมิจะตื่นมันต้องมี feel แบบพระเอกโชเนนอะแบบ life coach อะแบบเมงุมิ นายอ่ะเป็นแบบเพื่อนฉันถ้าเกิดว่านายไม่ตื่นขึ้นนะทุกคนจะตายหมดเราพูดไปเรื่อยอ่ะผมว่าเนี้ยอาจจะได้ผลก็ได้แต่ถ้าเกิดแค่เข้าไปอย่างยูจิในปัจจุบันว่าตื่นได้แล้วเมงุมิอันเนี้ยอาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าจิตใจมันแตกสลายเละไปแล้วจริงๆบวกกับพิธีกรรมอาบน้ำอะไรอีกนะครับก็นั่นแหละอย่างที่เราเห็นนะครับเหตุการณ์ในปัจจุบันเข้าไปปลุกแล้วไม่ตื่นนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเอายังไงกับเมงุมิสุดท้ายแล้วจะสังหารสุคุนะไปพร้อมกับเมงุมิเลยหรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ยังไงเมงุมิก็ต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นนี้ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ